การเงิน การงาน การเงิน ความรักนะคะ ไปแล้วสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ โอเค มาฟังคนที่เกิดในวันอังคารกันบ้างค่ะ คนที่เกิดในวันอังคารนะคะ คนที่เกิดในวันอังคารสำหรับในช่วงสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ คนที่เกิดในวันอังคาร การงานจะเป็นอย่างไรค่ะ สิบสามถึงสิบเก้า มีนานะคะ คนที่เกิดในวันอังคารนะ ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ค่ะ คุณเองก็พยายามที่จะหารายได้นะคะ หาโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ ที่จะทำให้มีการเงินเข้ามาด้วยนะคะ การที่จะซื้อมาขายไป การค้าขายของคุณนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยดีนะคะมากนะ ยังไม่ค่อยดีพอสมควรนะคะ ส่วนใครที่เป็นที่ปรึกษานะคะ ทำงานเกี่ยวกับประกันชีวิตนะ ทำงานเกี่ยวกับประกันทุกอย่างเลย เอ่อ ทำงานเกี่ยวกับหมอดูนะคะ ใครที่เกิดในวันอังคารนะ ก็ถือว่าจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณนะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะ แต่ถ้าใครที่ค้าขายซื้อมาขายไปนะคะ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยถามว่ารายได้ดีไหม รายได้เนี่ยมีเข้ามาแต่ว่าสินค้าของคุณ โปรดักต์ เก่าของคุณนั้นมันยังพอขายได้อยู่บ้าง แต่ควรที่จะมองอะไรใหม่ๆที่จะเสริมเข้ามาเพิ่มเข้ามา มีโอกาสไหม มีโอกาสนะคะ ที่จะมีช่องทางมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะ ในเรื่องของการงานในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ คุณอาจจะมีการแก้ปัญหาเยอะหน่อยในเรื่องของงานนะคะ จับหยิบงานหลายๆอย่างนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ มีงานเข้ามาให้แก้ไขปัญหาอยู่เรื่อยๆ ไหนจะงานเก่าไหนจะงานใหม่นะส่วนใครที่ทำงานอิสระนะคะ หรือว่าค้าขายยังพอไปได้ค่ะ อาจจะมีความยุ่งยากอยู่บ้างในเรื่องของธุรกิจกิจการงานนะคะ สำหรับใครที่ทำงานของตัวเอง หรือว่าเข้าของเกิดการเสียหาย สินค้าเกิดการเสียหาย หรือว่าไม่ตรงสเปค ไม่ตรงที่เราได้สั่งมา อันนี้เนี่ยต้อง ต้องดูให้ดีๆนะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ การเงินของคนที่เกิดในวันอังคารค่ะการเงินของคนที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องเหนื่อยต้องต่อสู้หน่อยนะคะ ถึงจะได้เงินมานะคะ หรือว่าบางคนก็จะได้เงินจากครอบครัว เป็นการเกื้อหนุนนะคะ แล้วก็การเงินช่วงนี้คุณค่อนข้างนิ่งๆนะ แล้วก็คุณเองก็พยายามที่จะ มุ่งมั่นหรือว่าทำอะไรให้มันเกิดการเงินเกิดรายได้ขึ้นมา ใครที่มีในเรื่องของคดีความอยู่นะ ก็ยังยืดเยื้ออยู่นะคะ ช่วงนี้นะ ถึงจะได้เงินมา ถึงจะตามหนี้เก่าอะไรก็ตาม มันก็ยังไม่ได้นะ ในเรื่องของการเงินของคนที่เกิดในวันวันอังคารนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะ การเงินโดยทั่วๆไปนะคะ ต้องประหยัดอดออมอย่างมากๆเลยนะคะ ในขณะเดียวกันเงินเดิมเงินเก่าที่คุณจะต้องจ่าย หรือว่าสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องจ่ายก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นการเงินในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดในวันอังคารนั้นนะ ไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็อดทนนะ ถามว่าจะดีขึ้นไหมในสัปดาห์หน้า เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันต่อไป แต่ในช่วงสัปดาห์นี้ การเงินของคุณนั้นต้องหยุดนิ่งนะ อยากจะใช้จ่ายอะไรมันก็ยังไม่ได้ดั่งใจตัวเอง แล้วก็ในส่วนของรายได้ มันก็มีเข้ามาแหละ แต่ว่า รายจ่ายมันค่อนข้างที่จะนำหน้าไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะ มาดูเรื่องความรักครอบครัวกันบ้างค่ะในช่วงสัปดาห์นี้คนที่เกิดในวันอังคารจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะความรักครอบครัวใครที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีความรักมีครอบครัวแล้วในช่วงนี้คุณเองนะคะก็เขาเรียกได้ว่ามุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากจนเกินไปนะสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะก็ทำงานนะคะก็ต้อง หันหลัง <laughs> มาดูนะคะ ครอบครัวกันด้วยนะคะสนใจคนรักด้วยนะแล้วก็ลดของความมีทิฐิลงนะคะความรัก ของคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงสัปดาห์นี้นะคะใครที่ มีครอบครัวมีคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะคะอย่าดุอย่าใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลใจคุณรักแหละแต่ปากคุณไปแล้วนะสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะใจอยากจะพูดอยากจะว่าอะไรนะคือความมีทิฐิของตัวคุณเองอะถามว่าคุณรักเขาไหมคุณรักแหละแต่ว่าด้วยภาวะอารมณ์ของคุณเองนะคะแล้วก็คุณเองก็อยากจะมีอะไรใหม่ๆสร้างสีสันให้กับความรักครอบครัวบางทีมันจืดชืดไปในช่วงนี้นะคะเดินทางนะในช่วงวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวไปทำบุญนะคะจะไปทะเลจะไปภูเขาอะไรก็ได้นะก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็จะทำให้ความรักมันมีสีสันดีขึ้นค่ะส่วนใครที่ยังโสดอยู่คนโสดนะคะมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางหรือการติดต่อเรื่องการงานนะคะสำหรับความรักของคนที่เกิดในวันอังคารค่ะ